CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมกอล์ฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งที่การใช้งาน IT ใกล้ตัวด้วย AI ครับ กับที่การสร้างวิดีโอพร้อมเสียงบรรยายอัตโนมัติด้วย NotebookLM ได้ง่ายๆครับต้องบอกเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่พี่ก๊อฟชอบมากสำหรับ NotebookLM นะครับก็พี่ก๊อฟก็ใช้งานอยู่ในช่องของเราด้วยก็คือบางทีเนี่ยเขาส่งข่าวมานะครับพี่ก๊อฟเป็นการสรุปข่าวนะครับสร้างเป็นวิดีโอพร้อมเสียงบรรยายภาษาไทยนะครับเพื่อให้คนดูนะครับในช่องของเราได้ดูกันได้เรียนรู้กันนะครับซึ่งเนี้ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือภาคการเรียนการสอนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการเขาเรียกว่า present product ใช่ไหมครับแทนที่เราต้องมานั่งสร้างวิดีโอด้วยตัวเองใช่ไหมครับเราก็อาจจะเอาข้อมูล product ของสินค้าของเราเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ให้ NotebookLM เนี่ย gen ข้อมูลสรุปมาให้นะครับหรือถ้าส่วนของการเรียนการสอนเนี่ยก็คืออาจจะมีหัวข้อหนังสือคำบรรยายต่างๆนะครับเราก็สามารถส่งเข้าไปใน NotebookLM แล้วก็สร้างเป็นวิดีโอ present ที่เป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะสำคัญก็คือใช้ได้ฟรีด้วยนะครับอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการสร้างวิดีโอใน NotebookLM กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับในการสร้างวิดีโอพร้อมเสียงบรรยายอัตโนมัติด้วย NotebookLM นะครับที่สำคัญก็คือรองรับภาษาไทยด้วยนะครับก็คือสามารถสร้างเสียงบรรยายเป็นภาษาไทยด้วยนะครับต้องบอกว่าใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับที่สำคัญคือฟรีด้วยนะครับเริ่มต้นพี่ก็ขอทำผ่านคอมนะก็คือทำผ่านตัวในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์ก็ทำได้ หรือไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันก็คือไปโหลดแอป NotebookLM มานะครับแล้วก็สามารถสร้างได้นะครับตรงนี้ก็คือใช้งานได้ฟรีๆเลยนะครับเริ่มต้นก็คือกดไปที่ในส่วนของ Google Chrome ครับแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับแล้วกดไปที่แอปครับแอปนะครับเลื่อนลงมาหาหัวข้อคำว่า Notebook นะครับ NotebookLM ตรงนี้นะ NotebookLM สัญลักษณ์แบบนี้นะครับกดเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับมาที่หัวข้อนี้ครับโน้ตบุ๊กใหม่ครับโน้ตบุ๊กใหม่ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้นะครับหรือบางคนอาจจะถนัดตรงนี้ก็คือนี่ครับสร้างโน้ตบุ๊กใหม่นะครับเหมือนกันครับอันเดียวกันเลยคือกดตรงนี้ปุ๊บนะครับก็จะทำการสร้างตัว NotebookLM อันใหม่นะครับเป็นโน้ตเหมือนเป็นโน้ตเลยนะครับจากนั้นก็คือให้เราหาแหล่งข้อมูลนะครับที่จะสร้างวิดีโอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจากบทความใน Google Drive ก็ได้นะครับก็คืออัปโหลดใน Google Drive ก็ได้นะครับหรือเว็บไซต์ YouTube และก็ข้อความคัดลอกนะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมีข้อความนะครับต้องการโพสต์ลงไปนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟยกตัวอย่างเป็นข้อความแล้วกันยกตัวอย่างอันนี้แล้วกัน นะครับ เข้าไปในบทความข่าวตรงนี้พี่ก๊อฟขออนุญาตคัดลอกข้อความเฉพาะข้อความอย่างเดียวเลยนะคัดลอกออกมา ตรงนี้เนี่ยคัดลอกปุ๊บ นะครับแล้วก็มาวางตรงนี้ ตรงข้อคัดลอกข้อความ เนี่ยนะฮะวางลงไปแล้วนะเมื่อเราวางเสร็จแล้วปุ๊บกดแทรกครับ แทรกปุ๊บนะครับ ระบบก็จะทำการประมวลผลแล้วนะครับ ประมวลผลให้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับมาที่หัวข้อ Studio ครับ Studio นะครับ มาที่หัวข้อสีเขียวๆนี่ครับ ภาพรวมแบบวิดีโอครับ ภาพรวมแบบวิดีโอตรงนี้เห็นไหมการสร้างวิดีโอบรรยายนะครับ เสนอต่อคุณเป็นแบบ AI เห็นไหมกดได้เลยครับ กดได้เลยนะครับ พี่ก็ขอขยายหน้าจอนิดนึงนะครับ นี่ฮะ มันก็ทำการประมวลผลได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอครับ รอเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามาเป็นภาพพร้อมเสียงยังไงนะครับ เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นไอคอนแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ก็กด play ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรากดเล่นให้ดูนะครับ
การค้าขายกับต่างประเทศสำหรับ SME ไทย บอกเลยว่ากำลังจะเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือเลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเครื่องมือตัวใหม่อย่าง World First เนี่ยจะเข้ามาปลดล็อกศักยภาพธุรกิจไทยในตลาดโลกได้ยังไง มาดูกันครับว่าจะช่วยติดปีกให้ธุรกิจได้ขนาดไหน สำหรับคนทำธุรกิจ โดยเฉพาะคนที่ต้องค้าขายกับต่างประเทศ เคยรู้สึกไหมครับว่า โห ทำไมเรื่องรับเงินจ่ายเงินข้ามประเทศ มันถึงได้วุ่นวายซับซ้อนขนาดนี้ แถมยังมีค่าใช้จ่ายแฝงเต็มไปหมด คือถ้าเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจเลย เพราะนี่คือปัญหาคลาสสิกที่ SME จำนวนมากกำลังปวดหัวกันอยู่เลยครับ แล้วถามว่าเรื่อง
นี่นะครับ ก็คือการสร้างโดยการนำนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับของเรานะครับใส่ปุ๊บแล้วก็สร้างระบบนะครับวิดีโอแบบอัตโนมัติพร้อมเสียงบรรยายให้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดมาเก็บไว้ได้ด้วยครับ กดตรงนี้ครับหัวข้อนี้ครับกดดาวน์โหลดนะครับปุ๊บ มันก็จะทำการดาวน์โหลดเป็นวิดีโอให้นะครับ ซึ่งนี้นะครับอ่ะกดลงไป save ลงไปปุ๊บ เป็น MP4 ให้เลยนะครับ นี่นะฮะ อย่างเงี้ย ง่ายๆแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีหัวข้อคำว่า NotebookLM ให้นะครับ ก็คือหมายความว่ามันจะมีในตัวของโลโก้ของ NotebookLM อยู่ในตัวของสไลด์นะครับ อันนี้ก็คือตัววิดีโอด้วยนะครับว่าเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่มาจาก NotebookLM นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าทำงานง่ายนะครับ จริงๆเหมาะกับคนที่เอาไปใช้ในการเรียนการสอนนะครับ หรือทำในเรื่องของการ present product ของตัวเองก็ได้นะครับ ว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งชำนาญมาก ไม่จะเป็นความรู้ด้าน IT มากนะครับ เราก็สามารถเอาข้อมูลที่เรามีอยู่ของสินค้า Product เราเนี่ยมาใส่ใน NotebookLM แล้วก็มาสร้างในส่วนของวิดีโอพร้อมเสียงบรรยายนะครับ เพื่อส่งให้ลูกค้า หรือเราเอาไปไว้ present นะครับ เปิดให้ลูกค้าดูก่อนแล้วเราค่อยมา present product ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการใช้ AI นะครับใกล้ตัวนะครับสำหรับ NotebookLM นะครับที่เราควรรู้นะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ